ก็สวัสดีเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาเรียนภาษาจีนออนไลน์นะครับกับเราซืออาร์ตนะครับในเด็กนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ เมื่อวานนะครับเราได้เรียนหน้าที่สิบห้าตรงนี้ไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับพวก เจี้ยวนะครับที่แปลว่าชื่อเซินเมอแปลว่าอะไร ซิ่งแปลว่านามสกุล หมิงจื่อนะครับแปลว่าชื่อ อ่านะแล้วก็นามสกุลจางนามสกุลเฉินนามสกุลหลี่แล้วก็เก้อเกอะนะครับแปลว่าพี่ชายแล้วก็เจเจนะครับแปลว่าพี่สาวนะ วันนี้นะครับเราซื้ออาร์ตนะครับก็จะมาให้นักเรียนเรียนในหน้าที่สิบหกนะครับในเล่มหน้าปกนะครับไม่มีสีนะ อ่านะครับ หน้าที่สิบหกนะครับเล่มหน้าปกไม่มีสีนะ พอนักเรียนเปิดมาแล้วนะครับในข้อที่หนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ เราซื้ออาร์ตนะครับก็จะให้นักเรียน ติ๊กถูกตามเราซื้อได้เลยนะครับอ่าอย่างเช่นข้อที่หนึ่งที่เราซื้อให้ติ๊กถูกก็คือตรงนี้จะอ่านว่าหมิงนะครับหมิงก็คือหมิงจื่อนะครับหมิงจื่อแปลว่าชื่อนักเรียนก็เขียนแบบนี้ลงไปให้เราซื้อด้วยนะครับ ต่อไป ข้อที่สองนะครับตรงนี้จะอ่านว่าซิ่งนะครับซิ่งแปลว่านามสกุลนะครับนักเรียนก็เขียนคำว่าซิ่งนะครับมาให้เราซื้อด้วยนะซิ่งแปลว่านามสกุล ต่อไปนะครับข้อที่สามตรงนี้นะครับอ่านว่า เจี้ยวนะครับเจี้ยว นะครับเจี้ยวแปลว่าชื่อหรือว่าเรียกนะครับนักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะครับคำว่าเจี้ยว ต่อไปนะครับข้อที่สี่ตรงนี้อ่านว่าเกอเกอ เกอเกอนะครับแปลว่าพี่ชายนักเรียนก็เขียนมาให้เราซื้อด้วยนะอ่านว่าเกอเกอนะครับแปลว่า พี่ชาย นั่นเอง ต่อไปนักเรียนก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อที่สองนะครับ เด็กเขาพูดว่าเด็กคนนี้นะครับพูดว่า你叫什么名字你叫什么名字นะครับ你叫什么名字ก็จะแปลว่า เธอนะครับ你แปลว่าเธอนะ ชื่อ อะไรนะครับ你叫什么名字นะครับแปลว่าเธอชื่ออะไรนะครับอ่าตรงนี้ก็ตอบว่า我叫หวังเสี่ยวหัว我叫หวังเสี่ยวหัวก็แปลว่าฉันชื่อหวังเสี่ยวหัวนะครับ ต่อไปนะครับผู้หญิงอ่ะเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับพูดว่า你姓什么你姓什么นะครับ你姓什么นั้นแปลว่า เธอนะครับ你แปลว่าเธอนะ นามสกุล อะไรนะครับ你姓什么เธอนามสกุลอะไรนั่นเองนะครับ ต่อไปเด็กผู้ชายคนนี้นะครับคนที่สามนะครับพูดว่า你是学生吗你是学生吗นะครับ你นะครับแปลว่าเธอนะครับซื่อ แปลว่าเป็น เป็นอะไรเอ่ย学生吗เป็นนักเรียนไหมนะครับเพราะคำว่า学生แปลว่านักเรียนนะครับเธอเป็นนักเรียนไหม อ่าตรงนี้เขาบอกว่า我是学生ฉันเป็น นักเรียนนะครับฉันเป็นนักเรียนเองนะครับ我是学生นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูด้านด้านล่างตรงนี้นะครับในข้อที่สามนะครับตรงนี้จะบอกว่าหนีซิ่งแล้วก็มีช่องว่างให้เราเติมใช่ไหมหนีซิ่ง ให้เราเติมอะไรก็คือ ตรงนี้นะครับหนีตรงนี้แปลว่าเธอ ซิ่งแปลว่านามสกุล นะครับ รวมกันก็คือหนีซิ่งเสินเมอ เธอนามสกุล อะไรนะครับหนีซิ่งเสินเมอ เธอนามสกุลอะไร ต่อไปนะครับข้อที่สองนะครับอ่านว่า我叫หวังเสี่ยวหัว我叫หวังเสี่ยวหัวนะครับ我ตัวนี้นะครับแปลว่าฉันนะครับรวมกันก็คือ ฉัน ชื่อ หวังเสี่ยวหัว นะครับหวังเสี่ยวหัว ต่อไปนะครับข้อที่สามนะครับทา ซิ่งจัง ทาแปลว่าเขานะครับซิ่งแปลว่า นามสกุล แล้วก็นามสกุลอะไรเอ่ยนะครับ นามสกุลจางก็คือ ทาซิ่งจาง เขานามสกุลจางแบบนี้นะครับอ่าวันนี้นะครับอาซีก็มีเพียงเท่านี้นะครับในหน้าที่สิบหกนะ แล้ว นักเรียนก็ทำมาให้เราซื้อด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ ใจเจียนนะครับทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ